โอเค อยากพูดเรื่องอะไรก็ พูดไปเลยพี่
ผมว่าชีวิตคนเราก็เหมือนกับการขับรถมอเตอร์ไซค์
ขับมาทำไม
ไม่ใช่คนเรา การขับรถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนการมีเซ็ก
ไงวะ
คือกว่าที่เราจะไปถึงจุดหมายใช่ป่ะ
อืม
เราก็ต้องเสียบแล้วก็บิดก่อน บางทีก็ต้องใส่เกียร์บ้างนะมันเป็นรถเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ก็ต้องบิดกันยาวๆฉะนั้นก็
อืม
ครับ ฝากเอาไว้ก็คือชีวิตคนเรา
ถ้าน้ำมันหมดล่ะ
น้ำมันหมดอ่ะ
ก็ก็คือไปต่อไม่ได้
ก็จอดพัก ส่วนใหญ่รถมอเตอร์ไซค์จะมีก๊อกสอง
เพราะนั่นมันเฉพาะบิ๊กไบค์ รถธรรมดา <laughs> อย่างเราไม่มี เฮ้ยของเราก็
เราต้องคำนวณให้ดี
อืม
ถ้ารู้ว่าเอ้ยจะหมดละ
อืม เราต้องเราต้องเติม
จอดก่อน เติม
<laughs>
อาจจะลงมากินน้ำ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับของการที่ผม ขับรถตากแดดมา <laughs> เพื่อเหี้ยอะไร ก็คือเป็นถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ก็ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้มีส้นตีนอะไรเลยวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรทำด้วย
ใช่ เพิ่งชวนกันเมื่อคืน แล้วก็ไปขับรถเล่นกัน
ไปกลับก็ประมาณห้าสิบถ้าไปกลับก็น่าประมาณเจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลนะครับขับมอไซค์นะฮะ วันหลังเอารถยนต์มาดีกว่า เฮ้ยมันมันจะไม่ได้ feel
กูไม่ได้อยากได้ feel นะกูอยากได้ความสะดวกสบายตอนนี้ชีวิตกูมี feel มาทั้งชีวิต
ก็เหมือนขับมอไซค์ขึ้นเชียงราย
อุ้ยฉะนั้นมัน ขับมอเตอร์ไซค์ไปเชียงรายมันคนละอารมณ์กันนะนะเรากลับบ้าน
อย่าบอกว่าปิดอีกนะ หรือว่าเราจะลองเข้าไปดี เอาไงพี่
ต้องหาข้อมูล
จะหาข้อมูล
ไม่รู้หรอกเขาไม่ให้เข้าก็ออกมานั่นแหละ
อ่ะ เงียบแท้
ลองวนดูหน่อย
เย้วิวสวย เขาให้ขับรถเข้าเข้ามาปะล่ะ
ทำไปเล่นไป เอาขึ้นด้วยล่ะ
อ่ะ
ตรงนี้เหมีย มุมนี้เหมีย
กางเต็นท์บ่
บัวหลา
โอเค
กลัวความสูงไหมเนี่ยลองไปยืนตรงนั้นดูปะกระจกเทมเปอร์
ได้ได้ได้พี่ไม่กลัวมันแตก
ว่ามันสวย
อันนี้เหมือนสกายวอล์กนะฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอเค วันนี้พาหลวงพ่อมาเที่ยว
ก็สรุปคือตอนนี้ตรงนี้เขาก็เปิดให้เข้าชมอยู่ถ้าใครอยากมาก็มาดูได้วิวดีสวยร่มรื่น แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบยังไม่เปิดให้พักแต่คือห้องพักจากที่ดูจากจากข้างนอกที่เรามองเข้าไปคือห้องพักใหม่เขาใหญ่มากมันมีห้องพักแบบสี่คนแปดคนพักเป็นหมู่คณะได้อะไรเงี้ยแนะนำถ้าใครแวะมาแถวนี้ก็ลองลองมาพักดูคิดว่า น่าจะบรรยากาศดีช่วงปีใหม่ดูว่าสถานการณ์โควิดจะหมดตอนไหน หรืออาจจะมีลุงตัดสินใจลาออก ทุกอย่างจะดีขึ้น
รอให้ลุงคนหนึ่ง
รอให้ลุงคนหนึ่งตัดสินใจลาออก
ลาออก
ไม่หมายถึงลุงเดี๋ยวบ้านกูนะ
อืมใช่คณะคณะนั้นน่ะ
อืม
อืมรอให้คณะนั้นลาออก
อืม
โอเคครับ <laughs> เราปิดคลิปด้วยรอให้ลุงคนนั้นลาออกโอเค